สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Accord นะครับ โฉมของรถจะเป็นโฉมงูเห่าปี 98 นะครับ เครื่อง VTEC F23A นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันล้วนนะครับ สเปคเครื่องนะครับ เครื่องดีใช้งานได้ปกตินะครับ ความร้อนปกติ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไม่มีกระตุก ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในสวย เบาะหนังใหม่ไม่มีแตกหักนะครับ เบาะหนังสวย control สวยนะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานนะครับ ทั้งปรับข้าง พับข้างนะครับ มีชุดเครื่องเสียงแถมให้ด้วยนะครับ ช่วงล่างดีขับขี่ไม่ดัง เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดังนะครับ สภาพสีก็ 90% นะครับ มีแม็ก CE 28 ขอบ 17 ทรงสวยๆให้ด้วยนะครับ ก็ดูสภาพรถนะครับ สภาพด้านในนะครับ สภาพเบาะก็ถือว่ายังดูดีนะครับ ไม่เป็นสภาพเครื่องนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ